สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้พบกับครูศศิภาสืบเทพนะคะ ในวิชาการงานอาชีพ วันนี้เราจะเรียนกันเรื่องงานประดิษฐ์ค่ะ ไปดูกันนะคะ งานประดิษฐ์หมายถึงอะไร งานประดิษฐ์ก็หมายถึง งานที่เกิดจากการใช้ความคิดสร้างสรรค์ของมนุษย์ สร้างหรือประดิษฐ์ขึ้นตามวัตถุประสงค์ที่หลากหลาย หรือเพื่อความสวยงาม ประดับตกแต่ง เพื่อใช้ประโยชน์ในการใช้สอยนะคะ เรามาดูกันนะคะว่า ประเภทของงานประดิษฐ์มีอะไรบ้างนะคะ ได้แก่ประเภทของใช้ ประเภทของเล่น และประเภทของตกแต่งค่ะ เรามาดูกันนะคะว่าของใช้มีอะไรบ้าง อย่างเช่น พรมเช็ดเท้า โคมไฟ กระปุกออมสิน สิ่งเหล่านี้เด็กๆสามารถนำวัสดุต่างๆที่เหลือใช้ภายในบ้านนำมาดัดแปลงนะคะ เป็นของใช้ได้นะคะ ต่อมาของเล่นเด็กๆเห็นไหมคะว่า ของเล่นมีอะไรบ้าง มีเรื่องของเล่น มีตุ๊กตา มีกังหันกระดาษ เด็กๆสามารถนำวัสดุต่างๆนะคะ ที่เหลือใช้ภายในบ้านนำมาดัดแปลงนะคะ อาจจะเป็นล้อเก่าๆนะคะ เรามาประดิษฐ์เป็นรถได้ หรือจะเป็นถุงเท้า หรือจะเป็นถุงมือ เราสามารถนำมาประดิษฐ์เป็นตุ๊กตานะคะ กังหัน ที่บ้านใครมีเศษกระดาษเหลือ หรือเป็นกระดาษสีที่เหลือนะคะ ที่มีลวดลายสวยงาม เด็กๆสามารถนำมาประดิษฐ์เป็นกังหันหรือเป็นของเล่นต่างๆได้ค่ะ ต่อมาเป็นของตกแต่งนะคะ อย่างเช่นโมบาย ดอกไม้ประดิษฐ์ กรอบรูป เด็กๆเห็นไหมคะว่า ของตกแต่งภายในบ้านเราไม่จำเป็นที่จะต้องหาซื้อมานะคะ เราสามารถใช้ความคิดสร้างสรรค์ ใช้ทักษะนะคะ แล้วก็ความอดทน ความประณีตนิดนึงในการประดิษฐ์ต่างๆนะคะ เมื่อเราประดิษฐ์ของตกแต่งแล้วนะคะ สิ่งเหล่านี้ช่วยให้เราประหยัดเงินนะคะ และก็ภายในบ้านเราเกิดความสวยงามเพิ่มขึ้น ขั้นตอนการประดิษฐ์ การวางแผนและการเตรียมอุปกรณ์ เด็กๆจะต้องทราบก่อนนะคะว่า การที่เราจะประดิษฐ์สิ่งใดสิ่งหนึ่ง เราจะต้องรู้จักการวางแผน และเตรียมอุปกรณ์ที่เราจะประดิษฐ์นั้นนะคะ เมื่อเราเตรียมอุปกรณ์เสร็จแล้วเราวางแผนแล้ว เราก็ต้องลงมือปฏิบัติค่ะ เมื่อลงมือปฏิบัติแล้วนะคะ เมื่อเราประดิษฐ์เป็นผลงานสำเร็จ ดังนั้นเราต้องดูว่าเราตรวจสอบความถูกต้องไหมผลงานอันนั้นเป็นผลงานที่บกพร่องไหมเราสามารถแก้ไขอย่างไรให้เกิดความสวยงามนะคะ เรามาดูประโยชน์ของงานประดิษฐ์กันนะคะ มีอะไรบ้าง ก็จะเป็นการประหยัดค่าใช้จ่าย ใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์ เกิดความคิดสร้างสรรค์ เพิ่มคุณค่าให้วัสดุ เมื่อเราประดิษฐ์แล้วนะคะ วัสดุเกิดความสวยงาม เราสามารถนำมาจำหน่ายเพื่อเสริมรายได้นะคะ เด็กๆเห็นไหมคะว่า การประดิษฐ์ต่างๆ เมื่อเด็กๆเกิดทักษะความคิดสร้างสรรค์นะคะ เด็กๆสามารถนำงานประดิษฐ์ชิ้นนั้นมาตกแต่งนะคะ แล้วก็เป็นของเล่น เป็นของใช้ได้ เมื่อนักเรียนเกิดความชำนาญแล้ว มีความสวยงามเพิ่มขึ้น เด็กๆสามารถหารายได้ให้กับตัวเองได้ ดังนั้นครูเจี๊ยบขอฝากให้เด็กๆทบทวนบทเรียนด้วยนะคะ และนำความรู้ต่างๆ ไปใช้ในชีวิตประจำวันให้เกิดประโยชน์ได้สูงสุดของตนเองนะคะสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ